ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ พบกับครูจินอีกแล้วนะคะ ในคลิปกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้ครูจินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดในตอนกลางวันค่ะ ที่เด็กๆทำมีอะไรบ้าง จุดประสงค์นะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ สามารถยกตัวอย่างนะคะ กิจกรรมในเวลากลางวันได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะครูจินมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ถ้าใครท่องได้ช่วยครูจินท่องด้วยนะคะ กลางวันสว่างไสว สดใสแสงจ้า กลางคืนมืดตา โคจรมาดวงจันทร์ กลางวันดวงอาทิตย์แรงฤทธิ์เฉิดฉัน หมุนเวียนเปลี่ยนพัน คืนวันเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ กลางวันกลางคืนแตกต่างกันเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้กิจกรรมของเราเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมของเด็กๆในเวลากลางวันมีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวมาช่วยครูจินยกตัวอย่างด้วยนะคะ ตัวอย่างแรกที่เด็กๆทำกิจกรรมในเวลากลางวัน อะไรคะ เด็กชอบทำอยู่บ้าน ปั่นจักรยานเพื่อนบอกว่าปั่นจักรยานที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้านทำอะไรอีกคะ อ๋อ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ รดน้ำต้นไม้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่โรงเรียนบ้าง ตอนที่เจ้าโควิดยังไม่มา เด็กๆมาทำอะไรที่โรงเรียนบ้าง เริ่มตั้งแต่การแต่งกายเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนใช่ไหมคะ เมื่อมาถึงโรงเรียนเด็กๆต้องมาทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องมาเรียนหนังสือใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเรียนหนังสือแล้วในห้องเรียนเรามีกิจกรรมอะไรคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มย่อยก็เรียนกับคุณครูใช่ไหมคะ ส่วนกลุ่มอิสระก็จะได้เล่นตามมุม ไม่ว่าจะเป็นมุมบล็อก มุมหนังสือ มุมเกมการศึกษา และมุมอีกตั้งหลายมุมมากมายเลยที่คุณครูจัดไว้ให้เด็กๆในแต่ละวันใช่ไหมคะ เมื่อเวลาตกเย็นแล้ว เมื่อหมดเวลากิจกรรมที่โรงเรียนแล้ว เด็กๆก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มารับด้วยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปทำงานเหมือนกันค่ะ กิจกรรมของคุณพ่อคุณแม่ในเวลากลางวัน พอหมดเวลากลางวันที่เวลาทำงานคุณแม่ก็จะมารับเด็กๆกลับบ้านเห็นไหมคะ ตอนนั้นก็เริ่มเป็นยังไงคะ พระอาทิตย์ก็เริ่ม ต่ำลงต่ำลงใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าตกดินใช่ไหมคะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดมองไม่เห็นแล้วเห็นไหมคะ ก็หมดเวลากลางวันกิจกรรมของเราแล้ว ครูจินก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ ทีนี้ กิจกรรมของครูจินบ้างทิ้งท้ายนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ที่ครูจินยกตัวอย่างแล้ว มีตัวอย่างอื่นไหมกิจกรรมที่เด็กๆทำอยู่ที่บ้านนะคะ ในเวลากลางวัน ถ้ามีนะคะ ส่งเป็นคลิปหรือภาพก็ได้ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ที่ครูจินยกตัวอย่างแล้ว มีตัวอย่างอื่นไหมกิจกรรมที่เด็กๆทำอยู่ที่บ้านนะคะ ในเวลากลางวัน ถ้ามีนะคะ ส่งเป็นคลิปหรือภาพก็ได้นะคะ กิจกรรมในเวลากลางวันนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ ว่าเด็กๆทำอะไรบ้างในกิจกรรมในเวลากลางวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูจินขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ครูจินมีกิจกรรมในเวลากลางคืนมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ว่าเวลาในกิจกรรมกลางคืนมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวมาฟังกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูจินขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ